ค่ะ ๆ ก็เขินค่ะ
แต่พี่ป้องบอกไม่เขินนะ
อ้าว ไม่เขินเหรอ
เออ เราเขินไหม
ไม่เขินก็ได้ <laughs>
ตอนติดต่อมารู้สึกไงบ้างตอนแรกบอกมาเดินแบบ
รับเลยป่ะคะที่แบบ
ค่ะ ก็เหมือนเราก็เป็น เหมือนมีผู้จัดการคนเดียวกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็คงติดต่อมาว่า เออ อยากได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับ เออ เราว่างพอดี พี่เขาก็ว่างพอดี ก็เลย เออ ตกลงกันง่าย อะไร
เรารู้ไหมว่าตอนแรกต้องมาเดินคู่กับพี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีรู้ค่ะ มีรับทราบอยู่แล้วค่ะ
แล้วช็อตจับมือล่ะ
อันนั้น
ค่ะ อันนี้ไม่
แล้วช็อตจับ
อันนั้นมีการ
นัด
<chuckles>
ซ้อมไหมคะ
แนะกันยังไงบ้างเลย
ค่ะ ไม่ ไม่รู้ค่ะ ไม่ทราบ <laughs>
ช็อตจับมือคือไม่ได้นัดกันเหรอ
ไม่มีสคริปต์เหรอ
ไม่ได้นัดนะ ไม่ได้นัด
เออแล้วพอเขาจับมือปุ๊บเราเขินเลยไหม
ก็มีนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย <laughs>
อ่ะแล้ว
อุ่นไหมคะ
เอ๊ะ
เป็นซีนสดบนเวทีเลยใช่ไหมจับมือเมื่อกี้แก้ว
ค่ะ
แต่แต่มีคนกรี๊ดนะแบบ
เออ ก็ถ้าไม่มีคนกรี๊ดก็คงไม่เขิน <laughs>
เออคนก็ยังลุ้นแหละป้องแก้วอะไรเงี้ยเออเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ยังยังอินกับคู่เรา
โอ้ ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ยังมีคนแบบว่า เฮ้ย รออยู่ อะไรอย่างงี้เนาะ แต่เราก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ
ยังน้อยคู่ที่แบบดาราที่แบบเลิกลากันไปแล้วร่วมงานกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
แก้ว่เองกับคุยกับพี่ป้องยังไงบ้างเวลาร่วมงานกัน
ค่ะ ก็ปกติเนาะ ก็คือเรา เราก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว อยู่ก็คุยกันปกติอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนมาวันนี้บอกบาสไหมได้บอกบาส
ค่ะ
ขออนุญาตน้องไบร์ท
ไหม
เอ๊ย ไม่ต้องขอก็ ได้ ก็ก็มีบอก
เราได้บอก
ก็มีบอกค่ะว่า เออ ทำงานนะ อะไรงี้
แล้วเขาว่ายังไงล่ะ
เขาก็โอเคค่ะ
เขาไม่ถามซีน
สบาย
เขาคงไม่รู้เนาะซีนหวาน
อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรหรอก ก็ทำงานค่ะ <chuckles>
เพราะเขาตามมาถ่ายรูปให้แก้ว
ค่ะ
วันนี้มาไหม
ก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันว่ามาหรือเปล่า <laughs>
แต่เราเห็นไปไหนไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
อาทิตย์เวียดนามเป็นไง
ค่ะ
ไปไหนเอ่ย
บ้าง
ล่าสุดไป
ไป เอ่อ ล่าสุดไปเวียดนามมาค่ะ เหมือนอย่างที่บอกว่าเรา เราชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็พี่เขาก็ชอบท่องเที่ยว อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ได้มีแบบโอกาสได้ ได้ไปด้วยกันค่ะ แต่ก็ไป ไปกันหลายคน อะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ผ่านการถ่ายรูป
เวียดนามหวาน <chuckles> เวียดนามร้อนค่ะ อากาศร้อนมาก แต่ก็สนุกดีค่ะ ก็เป็นเมืองที่น่ารักค่ะ
ผ่านกันเป็นช่างภาพใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ เหมือน เหมือนเราก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ พี่เขาก็ชอบด้วย แล้วก็แบบว่า เออ เราก็ฝึก ๆ กันไปค่ะ
เตรียมมี plan ไปไหนไหมแม่
ก็มีค่ะ แต่ว่าก็ ก็เว้น เว้นไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปบ่อยมากค่ะ คุณแม่เริ่ม เริ่มบ่นแล้ว <chuckles>
แต่อย่างอย่างละครแก้ว <coughs> ละครเสียง <coughs> ละครแก้วหลังๆก็จะแบบว่าเซ็กซี่แล้ว
เซ็กซี่
เซ็กซี่ขึ้น
ก็บทแบบเออ love scene เยอะหน่อยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ก็พอโตขึ้นเนาะ เราก็รับบทได้มากขึ้น อย่าง Club Friday ล่าสุดก็แบบว่า เออ ก็มีฉากนิด ๆ หน่อย ๆ เรา เราก็โอเค เพราะว่าเราก็แบบค่อนข้างโตขึ้นด้วย แล้วก็บทที่ได้รับก็ ก็จะโตขึ้น
แล้ว limit เราจะเซ็กซี่มากขึ้นตามอายุหรือเปล่า
อืม ก็คงไม่ขนาดนั้นเนาะ เพราะว่า เออ มีแค่ไหนก็โชว์แค่ นั้น <laughs>
คุณแม่โอเคขึ้นไหมอะไรเงี้ยหรือว่าสั่ง
คุณแม่โอเคนะคะ คุณแม่โอเค เพราะว่าเราก็รู้ลิมิตของเราอยู่แล้วว่า เฮ้ย เรา เราได้แค่ระดับไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แล้วคุณคนนั้นล่ะเขาว่าไงว่าที่เราจะเซ็กซี่คุณคนนั้น
คนคนนั้น คือความจริงมันก็ไม่ได้เซกซีแบบว่า โอ้โฮ ดูโป๊ ดูอะไรขนาดนั้นเนาะ
อืมอืมอืม
คือเราก็แบบว่าให้พอประมาณ ให้ดูแบบว่าโตขึ้น เพราะว่าเราก็รับบทโตขึ้นด้วย เล่นเป็นคนทำงาน อะไรงี้แล้ว ก็ ก็อาจจะมีแบบนิด ๆ หน่อย ๆ บ้าง อะไรอย่างเงี้ย
เขาอนุญาตเนาะ
เขา เขามีบอกไหมว่าขอแค่นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ ไม่ ไม่มายุ่งอะไรกับการทำงานเราเลยค่ะ
อืม
จะมีโอกาสร่วมงานกับบาสไหมคะออกงานด้วยกันหรือถ่าย
เป็นนะ
โอ้โฮ
แบบอะไร
ไม่ ไม่ทราบเลยค่ะ ค่ะ ต้องรอดู ต้องรอติดตามดูค่ะ แต่ว่าตอนนี้เร็ว ๆ นี้ก็คงไม่มีค่ะ
อย่างแบบ
จะเข้าวงการมาบ้างไหมบาส
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ <chuckles> ไม่ ไม่ แต่ไม่น่าจะ
เป็นตากล้องไปก่อน
เป็นตากล้องเป็นตากล้อง
อย่างคุณแม่ไฟเขียวใช่ไหมคะแบบเราไปเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป
ค่ะ คุณแม่ก็โอเคนะคะ คุณแม่ก็แล้วแต่เราอยู่แล้วด้วย ก็ความสบายใจของเรา เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย ไป ไปทำ ทำอะไรที่มันดี หรือว่าทำอะไรที่มันดูไม่ดี เราก็ เราก็จะรู้ลิมิตของตัวเองอยู่แล้วด้วย
ท่านได้เจอกับพี่บาสยังคุณแม่เจอ
ก็มีไปทานข้าวกันบ้างค่ะ
ผ่านไหมคะ
<chuckles> คะ
ถามคุณแม่ไหมว่าผ่านหรือเปล่า
ก็ค่อย ๆ ดูกันไปแล้วกัน <chuckles>
อืมไปดูกันไป
ค่อย ๆ ดู
เออตอนนี้กี่เดือนแล้วนะ
ค่ะ
ก็เอ่อประมาณ
ที่คุยกันมา
สามสี่ เดือน
สามสี่เดือนแล้วหวานขึ้นมากไหม
ก็โอเคค่ะ ดีขึ้นเรื่อย ๆ
เรียนรู้อะไรกันมากขึ้นไหมตอนนี้
อืม
ก็ค่อย ๆ เรียนรู้กันไปเนาะ เพราะว่า สามสี่ เดือนเราก็ยังไม่รู้ว่า เออ มันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดูไปเรื่อย ๆ ดีกว่า แล้วก็ไม่ได้รีบอะไรขนาด
ยังไม่จำกัดสถานะใช่ไหมคะ
ค่ะ <chuckles>
ขา
ค่ะก็เป็นคนพิเศษก่อนแล้วกัน
แฟน
เออ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ